สวัสดีครับทุกท่าน บัติไม่รู้โรย คืนนี้ จะมี เรื่องเล่านะครับจากผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ สยดสยองขนหัวลุก จาก คนผู้มีประสบการณ์จริงๆเลย ส่วนเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง เกิดที่ไหนยาวนานเท่าไหร่นั้น ณัฐพงษ์เพื่อนผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้จะเอาแบบเรื่อง ตอนเอาไว้เด็กดีกว่านะ
เอาวัยเด็กดีกว่าวัยมันวัยที่ตอนนั้นน่ะถ้าวัยเด็กเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่ว่ามันนานมาแล้วไงนานมาแล้วมันน่าสยดสยองมากกว่าสมัยนี้เนอะ
แต่สมัย
เพราะสมัยก่อนมันน่ากลัวฮะ
ใช่สมัยก่อนมันยังไม่มีไอ้ location ที่มันจะเป็นการเดินทางหรือจะเป็น อะไรที่มันสะดวกกว่านี้
ไม่เจริญเหมือนในนี้ฟืนไฟอะไรการเดินทางคมนาคมอะไรก็ไม่มีนะ
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ตอนเด็กๆมันยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีระบบไฟฟ้ามีแต่ไอ้พวก เทียน
อืม
ตะเกียงอะไรพวกเนี้ย
อืม โอ้โหน่าโอ้พูดถึงบรรยากาศมันก็น่ากลัวอยู่แล้วเนอะ
ใช่
ยังไม่ต้องมีอะไรมันก็น่ากลัวอยู่แล้วบรรยากาศในการเดินทางหรือจะไปไหนมาไหนเนอะ
แต่วัยนั้นยังเป็นวัยเรียนอยู่
โอ้นานแล้วถึงนั้น
การเดินทางก็จะมีรถไฟกับเรือยังไม่มีรถยนต์และทางอย่างนี้ก็ยังไม่มี
แล้วเดินทางจากไหนมาไหนฮะอย่างนี้
ก็ตอนเรียนก็มีเดินทางไปเรียนตอนนั้นเรียนมัธยม
โอ้มันถึงโอ้นานแล้วกี่
น่าจะเป็นมัธยม
ถ้านับเป็นปีกี่ปีเนี่ย
อยู่ประมาณเกือบ30 ปีนะ
โอ้30 ปีรวม30 กว่าปีพูดง่าย
ใช่
เออ
แล้วก็
เออ
ตอนที่ได้เจอ เรื่องราวนี้ก็มีอยู่ที่ว่าตอนนั้นไปเรียนแล้วเวลากลับจะต้องกลับเดินทาง ด้วยรถไฟ
อ๋อรถไฟจากไหนถึงไหนฮะ
แต่รถไฟนี่มันมีเวลาของมันถ้าเราไม่ทันก็คือต้องไปทางอื่นก็มีทางเรือทางเดียว
เออ อ๋อมีทางเรือทางเรือก็คือจากไหนถึงไหน
ก็จาก บางกอกน้อย
อ๋อ
ถ้ามาทางบ้านเราก็คือมามันจะติดประตูน้ำจากประตูน้ำนี่ฝ่าจะถึงบ้านมันก็ต้องใช้ อีกท่อนหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีประตูน้ำชิมพีนี่เอง
ประตูน้ำอะไรฮะประตูน้ำ อ๋อ ประตูน้ำฉิมพลีเดี๋ยวบางคนเข้าใจผิดว่าประตูน้ำไหนอ๋อ
ของมหาสวัสดิ์
โอ้ของมหาสวัสดิ์ แต่ตอนนี้มันมีเป็นเขื่อนแล้วนะ
มันมีเขื่อนมันมีเขื่อน
อ๋อสมัยก่อนไม่มีใช่ไหมอ๋อ
ไม่มันเป็นทางเท้าแล้วก็
อ๋อ
มันไม่มีทางริมคลอง
อืม
มีทางเดียวก็คือจะกลับจากทางนู้นก็ต้องเดินทาง เดินเท้ามาจาก ประตูน้ำเนี่ยเดินเท้ามาจากเป็นถนนรถไฟ
อืม
แล้วถนนรถไฟกลางคืนมันไม่มีไฟจริงแต่ว่ามันจะเป็นทางโล่งแล้วมันจะมีแสงเข้ามาแบบ
อืม เอ๊ะแล้วเส้นทางรถไฟนี่มันเป็นทางเส้นทางรถไฟไหนฮะจากไหนถึงไหน
สายใต้
อ๋อ จากธนบุรี
สายใต้ธนบุรี
อ๋อ
ทีนี้เราขึ้นรถไฟไม่ทันเราก็ต้องมาเรือแต่ว่าพอจะถึงบ้านเราก็ต้อง ผ่านประตูน้ำทีนี้
โอ้
ต่อจากประตูน้ำมาถึงบ้านเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรต่อมาต้องเดินมา
อืมลำบากนะพูดเดินทาง
ต้องเดินขึ้นทางรถไฟแล้วก็เดินมาตามแสง ทางรถไฟ
อืม อืม
แล้วก็มาลงตรง ทางเข้าบ้าน
เออ
แต่ที่เจอนั่นก็คือ
ในระหว่างการเดินทางใช่ไหม
ระหว่างการเดินทาง ทีนี้เมื่อเรา ไม่มีทางไปเราก็ต้องเดิน
อืม
แต่ระหว่างเดินเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะยังเป็นเด็ก
อ๋อ
ระหว่างที่เดินทางมาทางรถไฟ มันมีความมืดกับผสมกับ สว่างในช่องทางรถไฟที่มันมีแสง
เออเออ
คือมันไม่มีอะไรบางแสงอ่ะ
เออ เออ
มันก็พอจะเห็นทางแต่ว่าทางรถไฟนี่มันจะมีเฉพาะ ทางรถไฟวิ่ง
อืม
กับทางเท้าที่มันจะค่อนข้างรกหน่อย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง
โอ้น่ากลัวนะ เออ
รถไฟถ้ามันมีแสงไฟมาก็คือรถไฟมาแต่ทีนี้ระหว่างที่เดินนั่นน่ะมันไม่มีขบวนรถแล้ว
เออ อืม อืม
เราก็ต้องเดินมาเรื่อยๆระหว่างที่เดินนั่นประมาณระยะทาง กิโลเศษ
โอ้เป็นโอ้กิโลถ้าเดินทางเท้านี่บนเดินในทางรถไฟใช่ไหม
ๆมันก็ ใช่
ถือว่าไกลนะถือว่าไกล
แล้วตอนนั้นไฟฉายอะไรก็ไม่มีเพราะเราไปเรียนเราก็ต้องพกเฉพาะอุปกรณ์การเรียน
อืม
ทีนี้ระหว่างเดินทางเนี่ยมันค่อนข้าง น่ากลัวนิด
โอ้โห ไม่นิดละฟังดู <laughs> บรรยากาศเมื่อสมัย30กว่าปี
ๆถ้ากลัวถามว่ากลัวอะไรความมืด
อ๋อกลัวความมืดปกติเป็นคนกลัวพวกภูตผีปีศาจอะไรไม่
ถามว่ากลัวไหมเราก็ไม่กลัวแต่ค่อนข้างจะเชื่อนิดๆเพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงข้ามกับวัด
อ๋อ
พออยู่ตรงข้ามกับวัดนี่ความรู้สึกการไอ้กลัวเนี่ยมันก็มีบ้างแต่น้อยแต่มันน้อย
มันมีความวังเวงมีอะไรอยู่เนาะในวัดเนี่ยมันจะวังเวงเออ
แต่ทีนี้ที่กลัวก็คือเราเดินทางมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะคิดจะเจออะไรกับความมืด
อืม
ระหว่างเดินทางเราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเราคิดว่าเราผิดเวลาแล้วเราจะต้องกลับบ้านให้ได้
อืมอืม
แต่ทีนี้ระหว่างเดินทาง เราก็เดินไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร
อืมอืมอืม จุดมุ่งหมายคือจะกลับบ้านนะอ่า
คือจะกลับบ้านเพราะเราผิดเวลาเพราะ
อ่า
มารถไฟไม่ทันเราก็ต้องเดินเอา
เออเออเออ
ระหว่างที่เดินเราก็ไม่ได้คิดอะไร มันก็มีคนที่เขา ใช้ทางเท้าในทางรถไฟมันก็มีบ้างแต่ว่า
เออ
นานๆจะมีสักทีหนึ่ง
เออ
ระหว่างที่เดินมาเรื่อยๆ เราก็ไม่ได้คิดอะไร มันมีแสงที่มันส่องผ่านมากับทางรถไฟเนี่ยแล้วเราเดินสวนขึ้นไปเนี่ยเราก็เห็นมีอยู่ว่า
อืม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 
คือเราไม่ได้คิดอะไรแต่เราเห็นว่ามันมี
อืม
สิ่งหนึ่งที่มันเดินมากับทางรถไฟ แล้วเราจะต้องเดินสวนขึ้นไป
อ๋อคือเดินมาตรงหาเรา
คือเดินมาทางเราแล้วเราก็จะต้องเดินไปทางนู้น
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
เราก็คิดว่าอาจจะเป็นคนหรืออะไรที่มันจะต้องเดินกลับทางนี้เราจะกลับทางนู้น
เออ เออเออ
มันก็ต้องสวนทางกัน
เออ
ระหว่างที่สวนมันก็ ระยะทางที่จะมาถึงบ้านเนี่ย มันจะต้องมีสะพาน ข้ามคลอง แต่เป็นทางรถไฟ
เออ เออเออเออ
ระหว่างนั้นเราก็ไม่คิดอะไรพอจะถึงสะพานมันก็จะมี อะไรที่มันสวนมาแล้วก็ เราก็หลบเขาอะ
อ๋อ
แล้วไอ้ทางรถไฟเนี่ย ไอ้ข้างทางเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นที่ใหญ่
มากมายเออที่ใหญ่โตแล้วอืม
มันเป็นที่รกๆแล้วมันมีหญ้าเยอะเราก็ให้เขาผ่านไปก่อน
อืม
แล้วก็เราก็จะหลบไปข้างๆ แต่ที่เดินมามันไม่ใช่ระดับสายตา มันต่ำกว่าสายตา
ที่กำลังจะสวนกับเราเนี่ยอ๋อ
ที่กำลังจะสวนกันเรา เราก็คิดว่าไม่ใช่คนแน่
อืมอืม
แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นผีหรืออะไร
เออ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 
เพราะเราไม่ได้คิดอะไรตรงนั้น เรามุ่งอย่างเดียวคือจะกลับบ้าน แต่ที่สวนมาเนี่ย มันไม่ใช่คน
ไม่ได้คงคือ
มันเป็น
ผิดความผิดปกติคือ
คือมันสี่ขาไง
โอ้
มันสี่ขาทีนี้มันเราก็ตั้งใจมอง เพราะความมืดแล้วผสมกับ ไอ้สิ่งที่มันเดินมามันดำ
อืม
พอมาใกล้ๆแล้วก็ มันเป็นเขาเรียกอะไร ถ้าภาษาชาวบ้านก็หมา
อืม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 
แล้วทีนี้ เราก็หลบมันหน่อย เพราะว่ามันเป็นสัตว์อาจจะเป็นสัตว์ร้ายหรือสัตว์ดีเราก็ไม่รู้
อืมอืม เออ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 
ก็หลบข้างทาง แต่ว่าข้างทางมันรกมากเราก็ลงไปยืนก่อน
อืม โอ้
ระหว่างที่เดินมาเขาสวนมาก็คือมันเป็นหมาแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร พอมันเดินผ่านไปข้างหลังปุ๊บ ข้างหน้าเราจะเป็นสะพาน
อืม
ข้างหน้าเราจะเป็นสะพาน เราก็ต้องหันมาดูว่าจะมีรถไฟอะไรมาข้างหลังหรือเปล่าเพราะเราจะต้องข้ามสะพานมันต้องเดินในทางรถไฟ
เออเออ เออเออขณะที่สวนกับที่เข้าใจว่าเป็นหมาเออ
คือมันผ่านไปแล้ว
เออ
ไอ้หมานั่นมันผ่านไปแล้ว
เออ
ทีนี้ข้างหน้าเนี่ย เราจะต้องเดินข้ามทาง ข้ามคลอง
เออ
นี้มันจะต้องเดินบนทางรถไฟเราก็ขึ้นจากข้างทางเดินตามทางรถไฟ
เออ อืมอืมอืม
พอเดินผ่านไปปุ๊บ เราก็ต้องหันไปดูว่า
ไอ้ข้างหลังเออ
ไอ้ข้างหลังจะมีรถมาหรือเปล่าข้างหน้าจะมีรถมาหรือเปล่า
เออเออ
เพราะเราต้องอยู่
อืมอืม
ในรางแล้ว หันกลับไปอีกทีไอ้หมาตัวนั้นมันไม่ใช่หมาแล้วอะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นสีขาวแล้วมัน
อ้าว ตัวเป็นขาวเลยแล้วยังลักษณะยังเตี้ย
มันก็ไม่ใช่แล้วกลายเป็นสองขา
อ้าว โอ้ขนลุกเลย
แล้วมันมีเสียงร้อง
ขาว อืม
มันคือห่าน
ฮะ
มันเป็นห่าน
ไอ้
ห่านสีขาว
ไอ้ที่สวนกับเราไปดำๆน่ะกลายเป็น
ใช่
ห่านสีขาวโอ้
ทีนี้มันเริ่มมีอาการแล้วล่ะ
แล้วมันร้องเสียงมันร้องยังไง
เสียงมันก็เสียงห่านเลย
โอ้เสียงร้องห่าน
พอเสียงห่านปุ๊บเราก็คิดว่ามันคงจะขึ้นมาจากคลอง
น่ากลัว อืม
แต่มานึกอีกที ทีนี้เราก็จะไปไหนไม่ได้แล้วเพราะเราอยู่กลางคลองแล้วเพราะว่าทางรถไฟนี่มันจะข้ามคลอง
อืมเออเออเออ เออเออ
<coughs> พอมันเดินไปเราก็คิดว่าห่านมันคงขึ้นมาจากคลองที่เราเดินข้าม
เออ เออเออ
ก็เดินไปเรื่อยๆพอเดินเรื่อยๆมันก็เริ่มคิดละ
เออ
เมื่อกี้ตาเรามันฝาดหรือเปล่า
เออเออเออ
แต่มันคนละสีเลยนะ
เออเออเออ ตอนนั้นในใจมียังไงยังไงมีความคิดยังไงก็ไม่รู้เนอะตอนนั้น
คือมันไปต่อไม่ได้แล้วอะ
เออเออเออ
ไอ้ใจอะมันตายแล้ว
เออ
<laughs> ตัวมันเริ่มก้าวไม่ออกไง
เออ เออเออเออ
แต่ก็เราก็พยายามจะไม่คิดเรื่อง ที่มันเกินไป
เออเออเออ
เพราะเราเป็นเด็กวัด
เออเออ
อยู่ข้างวัดเราก็คิดว่ามันคงจะ
เออ
มีเรื่องอะไรที่มันแปลกๆกับ
เออ เออ
ไอ้สิ่งเนี้ย
กับที่เราเห็นเนี่ยเนาะเออ
แต่ระหว่างที่เดินทาง เราก็เดินมาเกือบจะถึงบ้านอีกประมาณสัก 400-500 เมตร
อืม
มันจะมีทางเข้าบ้านเนี่ย
อืม
มี มันเขาเรียกอะไรอะ ต้นกล้วยอะกล้วยตานี
เออเป็นกอกล้วยเป็นอะไรเงี้ยเนาะ เออ
พอพ้นจากทางรถไฟแล้วมันจะต้องเดินลงทางเท้าเข้าบ้าน
อืมเออเออ
แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วว่ามันเลยตรงนั้นไปแล้ว
อืม อืม
เราก็เริ่มสบายใจแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ทางลงเข้าบ้านเนี่ยมันจะมีดงกล้วย
เออเออ
แต่กล้วยนั้นมันไม่ใช่กล้วยน้ำว้าและกล้วยอะไรมันเป็นกล้วยตานี
โอ้โหอ้าวก็จะมีแหละเออ
กล้วยตานีแล้วพอเสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะมีต้นก้ามปูอยู่ข้างๆอยู่
อืม
มันเป็นทางเข้าบ้าน แต่ทางนี้เรารู้สึกว่ามันสบายใจแล้วเพราะมันเป็นทางเข้าบ้านที่เราเดินประจำ
อืม
เพราะเช้าเย็นเช้าเย็นเรามันเดินประจำแต่ทีนี้มันมืดแล้วเพราะเราผิดเวลา
อืมอืมอืม
มันก็จะมี เขาเคยพูดอยู่ว่ามันจะอาจจะมีเป็นสิ่งที่มันไม่ดีเราก็เริ่มคิดอีกแล้ว
เออคิดคิด เออ
ปรากฏว่าไอ้ตรงกล้วยตานีไม่มีอะไร
เออ เออ
แต่ว่าที่ต้นจา
จามจุรี
มจุรีที่มันถัดขึ้นไปหน่อยต้นก็ใช่ใช่
ตรงกระปูนะจามจุรีแล้วก็ปูเออเออเออ มีอะไร
มันมีเสียงขลุ่ย
ฮะเสียงขลุ่ยเลยเหรอ
เสียงขลุ่ย
เออ
เสียงคุยแล้วก็ มันคงจะเป็นเสียงข้างๆบ้านที่เขาอยู่ข้างทาง
โอ้โหนี่น่ากลัวนี่เนี่ยน่ากลัวตั้งแต่
อะไรอย่างเงี้ยใช่
เจอหมาและเป็นห่านแล้วพอ่
ใช
จะเข้าบ้านมาเจอ นี่เสียงขลุ่ยแล้วยังไงต่อ
เราก็คิดว่ามันเป็นเสียงคุย เสียงขลุ่ยเนี่ยมันเราก็ฟังอยู่ว่าเอ๊ะขลุ่ยเราก็เคยเป่านะเพลงนี้เราก็เคยเล่นนะ
เออเพราะ แสดงว่าคุณเป่าขลุ่ยเป็นเออ
เอ๊ะทำไมมันมาเล่นเพลงเดียวกับเราวะ
ฮะ เออ
แต่ว่าอีกประมาณ200 เมตรก็ถึงบ้านทีนี้บ้านมันก็เริ่มจะมีแล้วแต่ถ้าทางรถไฟมันไม่มีแน่ๆเริ่มมีแล้วแล้วก็เสียงมันมาจากบ้านหรือเปล่าวะ
อืมอืมอืม เออเริ่มจะมีบ้านช่องชาวบ้านบ้างแล้วเนอะเออเออ
มันมีเสียงทักขึ้นมาว่า เพิ่งกลับเหรอ
โอ้ย ท่ามกลางความ มืดๆนั่นนะ
จากนั้นแหละ
เออ
<laughs> มันจะเข้าบ้านอยู่แล้วอ่ะต้องรีบเลยแหละ
เออเออเออ เออเออเออรีบ
แล้วมานั่งวิเคราะห์เอาเองว่าที่บ้านเราจะทำไง แล้วไอ้เสียงขลุ่ยนี่มันมาจากไหน
เออ
ไอ้ห่านไอ้ห่านกับไอ้หมาเนี่ยเรามันลืมไปแล้ว
ตอนนั้นลืมไปแล้วไหม ลืมห่านกับหมาแล้วเนาะเออ
ไอ้ตอนสุดท้ายนี่แหละ
มาคิดถึงคุยกับไอ้เออกับเสียงที่ทักมันเนาะเออ โอ้ย
เราถามว่าเพิ่งกลับเหรอทำไมเขารู้ว่าเรากลับสายหรือว่าเรากลับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมถามเหมือนกับ
เหมือนก็รู้ว่า
คนรู้จักหรืออะไรทำไมถึงไม่กลับเออ
ทำไมวันนี้ถึงกลับ
เออ
ช้าหรือว่าเพิ่งกลับเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอไปถึงบ้านก็นั่งวิเคราะห์ได้ ปรากฏว่า เพื่อนน่ะมันไปนั่งเป่าขลุ่ยเล่นกันที่ ต้นจาม
โอ้โห เพื่อนก็เพื่อนเนอะเออ
และคือเพื่อนในคืนนี้มันก็เล่นเพลงเดียวกับเราที่เราเคยเล่นไง
อ๋อ โอ
เราก็มาคิดได้ว่าเอ๊ะทำไมถึงมาเล่นเพลงเดียวกับเรา
้ อืมโอ้โห ตายตาย
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เห็นเพื่อนแล้วล่ะเพราะว่าจากพอได้ยินเสียงว่าเพิ่งกลับแล้วเราก็ถึงบ้านแล้ว
เออเออ โอ้โห
เพราะมันเดินผิด ปกติ
อืม แต่จริงๆแล้วเรื่องที่น่ากลัวก็คือ ไอ้หมาที่เดินผ่านเราเนี่ยนะ
อันนั้นมันเลี่ยงไม่ได้
มันเออมันกลายเป็นหงส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นห่านขาว
เอ้ยเป็นห่านอย่างเงี้ยเออนะ แล้วก็มันก็น่าแปลกนะ
มันแปลกคือตรงที่ขาวแล้วมันดำมาแล้วพอหันไปดูคือตั้งใจอย่าหันดูรถเพราะเราต้องขึ้นสะพานข้ามคลอง
อ่า ก็ขาว เออ อืม
พอไม่มีรถกลายเป็นห่านนี่มันก็เริ่มมีอาการแล้วล่ะ
โอ้โห แล้วแหมตอนที่ว่า ไอ้เพื่อนกลับเลยเนี่ยโอ้โหเนอะ
กลายเป็นเพื่อนทัก
<laughs> โอ้โหเออแต่ว่าไม่รู้ล่ะจะเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็แล้วแหละนะคุณบู้เออ
มันยามวิกาลแล้ว
มันเป็นทางที่เปลี่ยวอยู่แล้วไงสมัยก่อนนะถ้าจาก
อืมอืม
คำบอกเล่าที่ว่าประตูน้ำฉิมพลีใช่ไหมตอนนั้นยังมีเรือวิ่งอยู่แล้วก็ทางรถไฟที่สายใต้เนี่ยโอ้
อืม ใช่
มันก็น่ากลัวอยู่แล้วแล้วเรื่องราวเกี่ยวกับทางรถไฟเนี่ยมันมีเรื่องอะไรน่ากลัวเยอะ
ไอ้ด้วยความคุ้นเคยที่เราอยู่กับทางรถไฟเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามัน
ๆอืม อืม
การเดินการอะไรนี่เรารู้อยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เราไม่เคยใช้เวลานั้น
เอ้าถามจริงๆว่า กลัวไหมล่ะ ที่ตอนที่ไปยังไม่รู้ว่าเสียงเพื่อนเนี่ย
ตอนนั้นนะกลัวแน่ๆ
โอ้โหกลัวเลยไม่ เพื่อนก็ไม่รู้ว่าเสียงใครอะมาทัก
ตั้งแต่นั้นมาไอ้ความเชื่อเลย
ยามนั้น มันเป็นเวลาเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
อยู่มันโพเพแล้วอ่ะ
โอ้โห แต่มันก็น่ากลัวนะ
เพราะว่ากลับจากโรงเรียนเนี่ยมัน4 โมง
อ
พอื 4 โมงแล้วรถมันออกประมาณ5
ม
โมง5 โมงไม่ทันคือเราต้องล่องเรือ
อืม
ล่องเรือกลับจากบางกอกน้อยมาถึงนี่ก็ประมาณอีกชั่วโมงกว่าก็ประมาณ6 โมงกว่าเกือบทุ่ม
โอ้ย เท่าที่คุณเห็นหมาเห็น ห่านเนี่ยมันยังไม่มืดดึกเท่าไหร่นะ
ก็ มันก็ใช่ไง
มันเป็นเวลา มันเป็นเวลาที่ว่าช่วงที่อะ
มันโพเพ
โอ้นี่
อ่ะ ยังพอมองอะไรเห็นแต่แล้วบนทางรถไฟนี่มันจะมีแสงเข้ามา
โอ้ อืมโอ้โหก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะฮะ
มันยังมีอีกหลายเรื่องแต่ว่ามันคอย
ยังมีหลายเรื่อง แสดงว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีเซนส์
ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
หรือมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่อย่างจะได้เจออยู่เรื่อยๆเหมือนผมเองก็เคยเจอไงผมนึกว่าผมเองไงก็เชื่อเรื่องนี้เพราะว่าเราเคยเจอแค่นั้นเอง
ผมมีเรื่องเล่าอีกเยอะเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะมาคุยกันอ่ะ
โอ้คุยกันอีกฮะ
เรื่อง
วันนี้ก็ เป็นเรื่องราว จากคุณบู้เนอะ ก็ฟังกันว่าอ้าวฟังกันอะไรเป็นข้อคิดข้ออะไรเนอะ
ก็เบาๆกันไปหน่อยก็เดี๋ยวมันจะมีหนักๆกว่านี้ก็ยังมีเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เออ ให้เออ เออใช่ นะ มันก็น่ามันตอนไอตอนที่มาเจอเพื่อนนี่แหละเนี่ยโอ้เป่าคุยเนี่ยโอ้แต่เราไม่รู้ว่าเพื่อนไม่เพื่อนตอนนั้นเราก็ตกใจแล้วล่ะโอเคอ้าวขอบคุณครับ บัติไม่รู้โรยถ้า รักชอบเรื่องราวแบบนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันครับจะมีเรื่องราว หลายๆเรื่องจากผู้มีประสบการณ์มาเล่าอย่างนี้นะฮะ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ